เผยโฉมหน้าปัจจุบันน้องฟ้าโปรดลูกสาวบุญธรรมของนัท มีเรีย อั้มอธิชาติที่รับอุปการะตั้งแต่เกิด เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาราวัยรุ่นชื่อดังยุค 90 ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบสำหรับสาวนัท มีเรีย เบเนเดตตี้ และถึงแม้ว่าปัจจุบันอายุจะขึ้นเลข 4 แล้ว แต่ความสวยสดใสขอการันตีว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อยค่ะ อีกทั้งนับว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับงานแต่งงานของสาวนัท มีเรีย อเล็กซานดรา เบเนเดตตี้กับสามีหนุ่มอั้มอธิชาติ ชุมชานนท์ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2557 ซึ่งบรรยากาศในงานที่แม้จะเป็นงานเล็กๆ แต่ก็สวยงดงามสง่า และเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก ชวนให้ซาบซึ้งและประทับใจในความรักของดาราทั้งสองเป็นอย่างยิ่งค่ะ แต่น้อยคนที่จะทราบว่าทั้งหนุ่มอั้มอธิชาติและนัท มีเรียก็มีลูกน้อยเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันเพราะสาวนัท มีเรียเลยขอแก้เคล็ดรับอุปการะเลี้ยงดูลูกสาวบุญธรรมตั้งแต่วัย 1 เดือน ซึ่งเป็นลูกสาวของย่าสนิทชื่อว่าเด็กหญิงฟ้าโปรดสุรสิทธิ์ปานอ่อน หรือน้องฟ้าโปรด จนตอนนี้นับว่าน้องฟ้าโปรดเรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งจ้ำม่ำน่ารักสุดๆ งานนี้จะน่ารักขนาดไหนเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ